นะ เราไปทำพิธีกรรมในสิ่งที่ศาสดาเราเองตรัสบอกไว้ว่า นั้นไม่ให้ผลนี้ไม่ใช่นี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ นี้เป็นเดรัจฉานวิชา เราได้รวบรวมหนังสือ ทำหนังสือขึ้นมา รวบรวมพระสูตรเรื่องเดรัจฉานวิชาขึ้นมาให้ชาวพุทธได้ทราบ อะไรขวางกั้นมรรคผลนิพพาน นะ เดรัจฉานวิชาที่เราทำอยู่คืออะไร พระองค์ตรัสไว้ การดูหมอดูฤกษ์ดูยามการสะเดาะเคราะห์ การปลุกเสกการเป็นหมอปลุกเสก การรดน้ำมนต์การพรมน้ำมนต์ การบนบานศาลกล่าวการบวงสรวงการแก้บน การสอนมนต์กันผี สิ่งเหล่านี้เฟื่องฟูอยู่ในชาวพุทธแต่เป็นชาวพุทธที่ ไม่รู้คำสอนของศาสดาตนเอง นี่แหละความจำเป็นที่จะต้องรู้พุทธวจนะ ว่าจริงๆแล้วพระศาสดาตรัสอย่างไร พระองค์ไม่ได้บังคับให้โยมจะต้องมาศรัทธาพระพุทธเจ้า โยมจะศรัทธาอะไรก็ได้ในโลกนี้ แต่ศรัทธาอะไรแล้วประเสริฐ ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งที่ผิด ศรัทธาแล้วประพฤติปฏิบัติแล้วหลุดพ้นได้ไหม นะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่เราชาวพุทธต้องทราบ เพราะตอนนี้เรื่องผิดๆนั้นถูกเอาชื่อพระพุทธเจ้าไปใส่ไว้ ให้เครดิตว่านี้คือคำสอนพระพุทธเจ้าซึ่งไม่ใช่ ทำให้เราชาวพุทธเข้าใจผิดแล้วก็พูดตามๆแบบผิดๆกันไปเรื่อยๆนะ